สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโพไซดอน HyperMAX นะครับสลับร่างเรียบร้อยนะครับ ทดสอบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทั้งเกมเล่นเองแล้วเกมตั้งรับเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับว่าการใช้งานของโพไซดอนเป็นยังไงบ้างนะครับ และเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะ เกมตั้งรับนะครับว่าการข้ามในเกมตั้งรับทำไมไม่เหมือนเกมเล่นเองอ่ะเดี๋ยวดูในคลิปก่อน ถ้าสุดท้ายเนี่ยมันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะ อันนี้ต้องร่วมกันแจ้งตัวเกมนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นบั๊กแน่นอนนะครับมาดูกันที่ status ก่อนนะครับโพไซดอนนะครับเป็นไหวพริบน้ำนะครับ มีพลังเวทโจมตีเดิมนะครับ HyperMAX เนี่ยล้านเจ็ดถือว่าสูงมากนะ และก็ตีหนักจริงๆนะครับ ตีน้ำด้วยกันเนี่ยอ่าถ้าเกิดแบบเป็นตัวเปราะบางหรือเกียร์เปราะบางเนี่ยผมว่าตีกันหายได้อยู่นะ ปัญหามีเพียงแค่ว่ามันไม่ทะลุอมตะอ่ะซึ่งตรงนี้น้องๆหลายคนถามเข้ามาว่าเราสามารถ feedback ได้ไหมตอบคือ feedback ได้ครับ อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามันยากมันเป็นเงื่อนไขที่ค่อนข้างจะยาก เนื่องจากว่าผมว่าเดิมเนี่ยตัวมันค่อนข้างจะดีอยู่แล้ว การปรับให้ทะลุอมตะผมว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ feedback กันได้นะ แต่ผมคิดว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าการปรับเนี่ยมันต้องได้รับการยินยอมจากหลายฝ่ายมากๆนะครับว่าเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ามันปรับได้ไหมซึ่งผมมองว่าปรับให้ทะลุยากเกินไปอ่าอันนี้ก็ feedback ไปแล้วกันนะถือว่าตัวเกมเขาก็จะได้ดูนะครับว่าอนาคตอ่าตัวออกแบบมาเนี่ยมันควรจะเป็นแบบอย่างที่ผู้เล่นต้องการมากน้อยแค่ไหนก็ร่วมกัน feedback เข้าไปนะแต่อันนี้ก็เรียกได้ว่ายากนะเพราะว่าเดิม skill มันค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับอ่าส่วนพลังชีวิตเนี่ย HyperMAX ครับหกล้านก็เยอะนะ ตีก็หนักพลังชีวิตก็ให้มาเยอะนะตำแหน่งยืนก็ไกลด้วยนะครับสี่ร้อยสิบเนี่ยปกติก็หลบ skill ด้วยตำแหน่งยืนได้อยู่แล้วนะพลังชีวิตก็ให้มาเยอะใช้ได้ด้วยครับมีเพียงแค่ความเร็วในการเคลื่อนที่นะที่ค่อนๆไปทางช้าแต่ตำแหน่งยืนมันไกลไงอันนี้ก็เลยแบบได้อยู่นะครับความเร็วในการโจมตีกลางๆนะครับอ่า cooldown Ranger ปกตินะครับ Ultra เก้า Hyper สิบสาม Max ก็จะหั่นครึ่งนะครับอ่าแร่ธาตุก็กลางๆเหมือนกันไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะนะเดือนนี้ก็ buff ลดแร่นะครับของเดือนนะก็จะใช้ง่ายนิดนึงนะครับ อ่า skill หนึ่งครับเป็น skill ที่ buff หน้าป้อมหลักๆเน้นเลย buff heal ไปเลยนะครับอ่า heal นะครับ buff หน้าป้อมกว้างสามร้อยจุด cooldown skill สิบสองวินะครับ ส่วน skill สองอ่า damage นะ Ultra สามสิบ เท่านะครับ Hyper สามสิบหก เท่าบอกเลยว่าตีหนักโคกแน่นอนนะและดู skill รอบข้างอื่นๆนะครับยกเลิก heal นะครับยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูแล้วก็ลดลบ skill ของศัตรูนะครับถ้ามันทะลุเนี่ยผมว่ามันโกงเกินไปคือผมว่า skill มันดูดีแล้วนะครับอาสรุปเนี่ยการข้ามตัวเนี้ยข้ามสองนะแต่ว่าตัวมันค่อนข้างจะใหม่นะครับแล้วก็มีการ buff ให้มันมันก็เลยแวะไปสามค่อนข้างจะเยอะมากอ่าข้ามเดือนไปแล้วเนี่ยตรงนี้ปรับได้แน่นอนแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยก็จะเป็นข้ามสองซึ่งผมมองว่ามันลึกอยู่แล้วนะอ่าเดิมเนี่ยกว้างสามร้อยห้าสิบจุดอ่ามีการข้ามสองแวะไปสามอยู่บ่อยๆในเกมเล่นเองนะส่วนเกมตั้งรับเดี๋ยวทดสอบให้ดูกันนะครับอ่า cooldown skill นะครับ Ultra แปด Hyper หกอ่าฉะนั้นตัวนี้เนี่ยถ้า max เนี่ยแนะนำเลยว่าควรจะใช้เป็น Hyper นะครับ อ่าด้วยความสามารถ hyper นะอ่ามีโอกาสลบล้างค่าต้าน skill ของสายไหวพริบนะครับอ่าซึ่งมันติดแค่ สิบหก เปอร์ก็จริง แต่เป็นกลุ่มความสามารถทางเจาะที่จริงๆแล้วติดดีมากนะ ฉะนั้นตัวนี้ถ้า max เนี่ยแนะนำว่าใช้ hyper นะครับอ่ะส่วนการใส่เกียร์นะอ่าผมก็แนะนำหลักๆเนี่ยสองชิ้นนะครับอ่ะใครมีเกียร์ดีใครมีเกียร์เอ่อมีเกียร์อื่นๆอะไรที่พอจะมีเนี่ยก็ใส่ไปนะผมแนะนำเป็นคาถามนต์ดำนะครับเพราะว่าได้เวทโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้าน skill ด้วยอ่ะหรือจะใช้ไม้คาถาแห่งเกียรติยศก็ได้นะอ่าเน้นปล่อยตัวไวก็ไม่ว่ากันนะครับช่องกลางครับเกียร์ป้องกันดีสุดมีอะไรก็ใส่อันนั้นนะอ่าถ้ามีแต่เกียร์ฟรีก็แนะนำเป็นโล่แห่งการปกป้องนะครับอ่ะช่องสุดท้ายกระเป๋าออก skill อ่าผมใช้เป็นกระดิ่งนะกระดิ่งก็ได้เป็นหลบ skill ใช้ skill ลดแรกนะครับถ้าใช้เป็นกระเป๋านะครับก็ใช้ skill กับหลบ skill อ่ะภาพรวมก็หลบ เก้าสิบเจ็ด นะครับอ่าต้าน skill เยอะนิดนึงอ่ะเดี๋ยวไปทดสอบกันที่ stage หลักอ่าวันนี้ Battle กับ Ranger ผมจัดมาทดสอบสามตัวนะวันนี้จะเน้นการทดสอบการใช้งานเป็นหลักนะ เอาโอเคเดี๋ยวมาดูความหนักหน่วงของมันนะว่าตีหนักแค่ไหนนะครับ คือผมว่าถ้าถ้าแบบศัตรูเนี่ยไม่มีอมตะอยู่เนี่ยผมว่ามันก็โดนโดนนะเออศัตรูอาจจะแบบอมตะจะน้อยประมาณนี้ อ่าด้วยการข้ามของมันนะครับเอ่อ buff อาจจะขึ้นช้านิดนึงยิงก็เหมือนกันนะอันนี้เข้า โอ้โหหนักเลยครับ อ่าบางทีเนี่ยมันอาจจะข้ามข้างหน้าเยอะไปโอ้โหยิงสองทีนี่ไปครึ่งหลอดเลยนะ โอ้โหหนักโคกเลยครับอ่ะยิ่งถ้าเกิดเราใช้อ่ะเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะอ่าสมมุติว่าโชคดีจะจัดอ่าเปิดได้ตัวอื่นๆนะครับใน collabo รอบนี้นะ อ่าหรือว่าจะเป็นตัวแจกฟรีนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองครับ อ่าเอาคุณพ่อมานะครับแล้วก็ ตัวแจกฟรี อ่าผมอัพไปถึงไหนเนี่ยอ่ะมาลองดูครับ นี่ buff กลุ่มนะครับมันเพิ่มทางโจมตีนะมี buff เดือนอีกโอ้โห ไม่รู้จะหนักไปถึงไหนอ่ะเดี๋ยวดูครับว่า จัดมา buff เฉยๆนะคือจัด buff ทีมแบบนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวก็ได้นะครับแค่มันอยู่ในทีมนะ อยู่ในทีม A ทีม B ครับอะไรก็ได้นะครับ เอฟเฟกต์ขึ้นช้านิดเดียวไม่ได้ช้ามากเกินไปนะครับ อ่าส่วนถ้ายิงก็เหมือนกันนะ อ่าหายเงียบเลยหายเงียบเลยเอามาเอาอีกตัวหนึ่งมา โอเคอีกตัวหนึ่งมาแล้วครับ อ่ะยิงเข้าไปแล้วโอ้โหนี่หนึ่งทีนะโอ้โหสองทีนะครับ ประมาณสามทีหมดหลอดได้เลยนะ คือตีหนักจริงๆครับตัวนี้ อ่าฉะนั้นเนี่ย อ่ะใครเปิดได้เยอะก็ลองดูแล้วกันนะ อ่ะเดี๋ยวมาทดสอบนะครับ อ่านี้จะเป็นการทดสอบการข้ามนะครับผมขอเอาตัวมาขวางๆนิดนึง อ่าขอหาตัวมาขวางสัก เล็กน้อยนะครับเป็นการทดสอบระยะนะครับ การข้ามนะในเกมเล่นเองนะครับแล้วก็ เกมตั้งรับอ่าจะได้เห็นกันชัดๆนะครับว่าการข้ามของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่าก่อนจะทดสอบกับ Ranger สามตัวนะ อันนี้ทดสอบดูก่อนเบื้องต้น อ่ามาเดี๋ยวมาดูกันนะครับอันนี้เป็นเกมเล่นเองนะครับการข้ามมันข้ามระดับสองแต่ว่าจะมีการแวะไปเป็นระดับสามอยู่เหมือนกันอุ้ยถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ทางคลิไอตัวซารี่ป้อมบึ้มเนี่ย มันไอ้นี่เลยนะยิงทีสองทีนี่ป้อมแตกเลยนะอ่ะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยแล้วนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยตัวเกมเขามีการปรับดูนะครับว่าอันนี้นี่อัลกอริทึมเนี่ยมันจะเป็นการนี่อันนี้จะไปสองแล้วจะเป็นการไล่ระดับอาจจะเดี๋ยวปล่อยตัวไปเรื่อยๆนะ อ่าปล่อยตัวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมันมีข้ามไปเป็นระดับสามนี่ครับเห็นไหมเออชัดเจนนะอันนี้คือเกมเล่นเองนะครับจะมีการไล่ระดับ อ่าเห็นป่ะว่า มันจะคล้ายทนายช่วงเวลาหนึ่งเลยนะที่เป็นแบบนี้ยิงหน้ายิงกลางยิงหลังนะครับยิงหน้ายิงกลางหลังครับเป็นระดับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามวนไปอยู่แบบเนี้ย เออ อ่ะตัวนี้ผมคิดว่าอนาคตก็ไม่น่าต่างกันนี่ดูนะครับว่า มันมีการข้ามไปสามให้เห็นชัดเจนนะ อ่านี่ครับโอ้โหนี่น้ำหน้าป้อมบอกเลยนะครับต่อให้เป็นน้ำด้วยกันนะอ่ะถ้าเป็นไฟก็ แซลลี่หมากรุกเออบางคนบอกว่าโอ้โหพี่ช่วยดีมากนะมันช่วยไปกวาดแซลลี่หมากรุกใช่ไหม อ่าแต่แซลลี่หมากรุกมันก็ไม่ได้ยืนไกลขนาดนั้นนะแต่ว่าก็ช่วยไปกวาดได้ดีนะครับอ่าเปิดช่องนะให้ตัวบินเราเนี่ยบินไปตีป้อมอ่ะเดี๋ยวสลับทีมกันนิดหนึ่งนะครับ โอเคสลับทีมมาเป็น ไอ ดี สองนะครับอ่าผมเอา ไอ ดี สองนะครับไปตีกับ ไอ ดี หกอ่ามานะครับอันนี้เป็นการทดสอบดูการข้ามนะครับในเกมป้องกันนะครับของโพไซดอนนะ อ่าจะต้องรีบปล่อยตัวสักนิดนึงนะครับ โอเคให้ครับ buff ไป buff ไปนะครับ ไอ้ใจเย็นๆดูระยะห่างอาจต้องวิ่งให้ไปกินระยะนิดนึงนะอาจจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ โอเคเดี๋ยวดูกันชัดๆเลยนะครับว่าการข้ามนะครับอ่าในเกมตั้งรับเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับที่อ่าตัวโพไซดอนเนี่ยมันจะข้ามมาเป็นสองนะครับคือส่วนใหญ่จะยิงแต่ข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะครับจริงๆไม่ได้นะ จริงๆไม่ได้เลยนะครับอัลกอริทึมเนี่ยไม่ควรจะเป็นแบบนี้อ่าอัลกอริทึมเนี่ยในเกมป้องกันควรจะเป็นแบบนั้นด้วยนะครับ ว่ามันควรจะข้ามไปเป็นระดับสองแล้วก็ระดับสามคือจะเห็นเยอะมากจริงอ่ะว่ามันไม่ข้ามนะ อ่าไม่ข้ามในที่นี้คือไม่ข้ามเลยนะผมเห็นแบบเฮ้ยมันก็จริงว่ะแบบไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูกันครับเอาชัดๆเลยนะ อ่าหยุดไว้ก่อน อ่าเดี๋ยวจะดูครับว่าการเล่นรอบนี้แบบเต็มๆนะครับมันจะมีการข้ามโยนมาข้างหลังไหมอ่ะเมื่อกี้เกมเล่นเองเห็นแล้วนะว่านะครับเมื่อปล่อยตัวไปเรื่อยเนี่ยอ่ะมันมีการไล่ระดับนะยิงหน้ายิงกลางยิงหลังนะครับอ่าระดับหนึ่งระดับสองระดับสามนะครับอันนี้คือไม่มีเลยจริง ฉะนั้นเนี่ยเกมป้องกันตัวนี้อาจจะมีปัญหา อ่าแต่ว่าระยะเท่านี้อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าระยะเท่านี้เนี่ยสามร้อยห้าสิบจุดนะครับอาจจะมีการข้ามหนึ่งเล็กๆเนี่ยมันน่าจะยิงโดนตัวซารี่หมักลุกได้อยู่ อ่าตีโดนซารี่หมักลุกได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวลึกๆเนี่ยอันนี้เห็นเลยนะไม่ข้ามเลย ไม่ข้ามเลยจริงๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูจนจบไปเลยนะอ่าเพราะว่าดูยางชนะธาตุครับดูยางชนะธาตุนะครับฉะนั้นเนี่ย ยาวๆครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะข้างหลังเนี่ยสร้างกลุ่มมาเลยครับ เชิญเลยครับสร้างกลุ่มกันตามสบายเลยนะเพราะว่าไม่มีตัวไปเก็บกวาดนั่นเองนะ อ่าพอไม่มีตัวไปเก็บกวาดปุ๊บนะครับสบายเลยครับข้างหลังก็ หวานเจี๊ยบเลย นี่ตามนี้เลย อ่าโอเคอันนี้คือน่าจะชัดเจนนะ ว่าเกมตั้งรับนะครับอันนี้ต้องแจ้งตัวเกมแล้วเอออาจจะไป feedback เพจทางการก็ได้นะเพราะว่าถ้าเขาเห็นอ่าเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะให้ให้แก้นะครับซึ่งก็อาจจะ feedback ไปด้วยเลยนะว่าเราต้องการตัวอะไรจากเอ่อต้องการอะไรจากตัวโพไซดอนเอออันนี้ก็ feedback ไปได้นะครับ อ่าฉะนั้นเนี่ย อ่ะตามนี้นะอ่ะแต่เบื้องต้นเนี่ยมันไม่ต้องห่วงจุดหนึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าอ่าน้องๆส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะแบบว่าอยากให้มันยิงนะครับเก็บกวาดตัวแซลลี่หมักลุกใช่ไหมอ่าเก็บกวาดแซลลี่หมักลุกนะครับการบินเนี่ยมันยืนจุดสามร้อยอันนี้สามร้อยห้าสิบคือยังไงก็ถึง อันนี้เห็นแล้วนะ โอเคสลับไปทดสอบเหมือนเดิมครับ โอเคอันนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าในเกมตั้งรับเนี่ยโพไซดอนไม่มีการข้ามเลยอ่ะมันไม่ข้ามเลยนะข้ามสองนี่ไม่เห็นแม้แต่ครั้งเดียวนะไม่เหมือนเกมนั่นเองนะครับอันนี้ชัดอยู่นะครับว่าข้ามหนึ่งข้ามสองข้ามสามมีอยู่ตลอดนะครับอันนี้เราควรจะต้องไป feedback นะอ่าไปแจ้งที่เพจทางการก็ได้นะครับว่าอ่ามีปัญหานี้อยู่อ่าเขาจะได้รีบแก้ให้เรานะอ่าหรือใครจะ feedback เนียนอื่นๆไปด้วยอันนี้แล้วแต่นะแต่หลักๆเนี่ยต้องบอกว่าเกมตั้งรับต้องข้ามให้เราด้วยเออเราต้องการจะหวังผลจากตรงนี้นะในเกมตั้งรับนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบ Ranger นะครับวันนี้นะครับด้วยความที่ว่าโพไซดอนเนี่ยมันเด่น damage นะครับก็จะมาทดสอบเรื่องของการทำ damage ให้ดูแล้วกันนะ อ่าตัวแรกอ่ะรูเดียสครับ คลิป ultra เนี่ยซัดรูเดียสหายเกลี้ยงเลยนะเนื่องจากว่ามันปล่อยตัวไวนะครับอันนี้คือพอเป็น hyper ปุ๊บเนี่ยน่าจะปล่อยตัวพอๆกันแล้ว อ่าแล้วต้องระวังนะหยุดห้าวินาทีอ่าตอนนี้บนตำนานจะกลับมาใช้กันเยอะนะครับเพราะว่าหยุดห้าวินาทีนะครับอู้แต่ว่า damage หนัก นี่จะแพ้เพราะโดนหยุดห้าวินี่แหละเนี่ยลูเดียสเนี่ยก็เลยใช้ค่อนข้างจะดีนะครับด้วยความที่ว่า Ranger ยืนไกลแล้วก็มีฮิวเลือดผมว่าพอๆกันอะเฮ้ยแต่ความหนักเนี่ยตัวนี้ตีหนักจริงนะ อ่าถ้าตีแล้วกระเด็นคือ damage ยิงกระเด็นออกไปเนี่ยแสดงว่าเลือดลดไปครึ่งหนึ่งนะ อ่าเลือดลดครึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะกระเด็นนะครับไม่ใช่มี skill ยิงกระเด็นนะ โอ้โหโดนหยุดห้าวิครับ ตายแล้วตายแล้วแพ้เพราะไม่ได้ปล่อยตัวนี่แหละเออแต่แพ้เพราะไม่ได้ปล่อยตัวนะ โอ้โหแต่ดูนะครับว่าโดนยิงบวกขีปนาวุธ โดนยิงทีหายไปครึ่งหลอดเลยนะครับอันนี้คือเป็น ธาตุเสมอนะถ้าเป็นธาตุชนะนี่ผมว่าดอกเดียวหายคือมันตีหนักจริงๆอ่ะ อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นจังหวะที่มันโดน damage อื่นๆเปราะบางนะครับอย่างนี้คือเห็นเลยนะว่าถ้าโดนเนี่ยสมมุติผมลงน้ำแข็งไปปุ๊บเนี่ยมีตัวบินแน่นอนนะนี่หายได้เลย เหมือนมันโดน damage สะสมเข้าไปนะครับ โอ้โหอันนี้คือบอกเลยนะครับว่า หนักอะถือว่าตีหนักอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ คือหนักจริงๆอะ อ่ะเอาประมาณนี้ดีกว่า คือด้วยความที่ว่าหยุดห้าวินาทีครับมันส่งผลนะส่งผลต่อ Ranger ชัดเจนนะหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ อ่ะต่อมาครับเจอกับ บราวร็อก ไอ ดี สามอ่าอันนี้คือไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะผมไม่ได้บอกว่าตัวนั้นคือเก่งกว่านะอ่ะสุดท้ายเนี่ยมันต้องนำไปเล่นแบบทีมนะครับว่าผลเป็นยังไงอันนี้ผมให้ดูรายละเอียดในบางจุดนะครับว่า damage เนี่ยมันยิงกันหนักแค่ไหนยิงกันเข้าไหม อ่าโอเคพลาดทั้งคู่นะครับเกียร์เหมือนกันนะอ่าเกียร์เหมือนกันเลยนะครับช่องแรกเป็นอ่าคาถามนต์ดำนะช่องกลางเป็นเกียร์รองเท้าเรียวหนาช่องสุดท้ายกระดิ่งอ่าคู่นี้ผมใส่เกียร์เหมือนกันเลยนะเพราะว่าเป็น Ranger เด่น damage เหมือนกันทั้งคู่นะครับ นี่ครับพอเป็นเกียร์เหมือนกันทั้งคู่นะครับโอ้โหบราวร็อกเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวที่ไม่ได้ถึกมากมายนะแต่ว่าเล่นเป็นทีมตำแหน่งยืนเขาไกลนะเหมือนกันครับคู่นี้ แต่พอมาวัด damage กันแบบตรงๆนะครับ อ่ะแต่ว่าตัวโพไซดอนมี heal นะหนึ่งต่อหนึ่งนี่จะเห็นชัดเจนครับว่าตัว heal จะค่อนข้างได้เปรียบเยอะฉะนั้นตรงนี้อาจจะวัดกันมากไม่ได้ คู่นี้กลายเป็นว่าเนี่ยเอาจริงๆนะเมื่อดูภาพรวมผมว่ากลายเป็นสูสีเลยนะถ้าตัด heal ออกไปเนี่ยผมว่าโพไซดอนน่าจะมีโดนยิงตายให้เห็น อ่ะให้ดูประมาณนี้ดีกว่า อ่าเอาเป็นว่า โอ้โหเนี่ยถ้าสมมตินะสมมตินะโพไซดอนยิงทะลุปุ๊บเนี่ย ผมว่ามันจะแบบไปโหดใกล้เคียงกับบราวล็อกมากๆซึ่งถ้าเกิดตัดความสามารถ hyper บราวล็อกออกไปนะอ่าเนี่ยเห็นไหมนะว่า Ranger นะครับมันอาจจะมีข้อจำกัดสักนิดนึง อ่ะสุดท้ายเจอเจสแสง ไอ ดี เจ็ด อันนี้น่าจะสู้เจสแสงไม่ได้ เพราะว่าเจสแสงฮิวก็มีอมตะก็มีนะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูจังหวะยิงนะครับว่ามียิงเข้า แบบ ยิงแหกอะ มา เอาโอเคเจออมตะก็จบนะอ่ะเดี๋ยวจะปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเพราะว่าเจสแสงเนี่ย damage เขาต้องสะสมจำนวนตัวนิดนึงอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวต้องดูนะมันจะต้องมีจังหวะที่เดินออกมาแล้วอมตะขึ้นไปโอ้แต่ว่าอมตะขึ้นไวมากเนี่ยเจสแสงนี่เห็นไหมสังเกตนะครับว่าเอฟเฟกต์พวกนี้มันมีผลนะ มีผลนะครับบางตัวเนี่ยต้องทำท่าไล่เวทก่อนเอฟเฟกต์ถึงจะขึ้นแต่บางตัวเนี่ยเอฟเฟกต์มันขึ้นเลยนะตั้งแต่อ่าท่าไล่เวทแรกนะครับซึ่งแบบนี้ยิงไม่เข้า อ่าแต่ผมว่าก็ยิงไม่เข้ากันทั้งคู่อ่ะเพราะว่าฝั่งนั้นก็ฮิวเลือดนะ อ่ามาดูกันครับว่าจะมีบ้างไหมเนี่ยจังหวะที่แบบว่า เอานี่เอาเอาเห็นเอาเห็นเออโอ้โห เอาเหมือนกันครับ เอาเรื่องอยู่ครับนี่เลย อ่าให้ดูประมาณนี้ อ่าเราให้ดูรายละเอียดเล็กน้อยประมาณนี้นะครับว่ายิงเข้าไหมยิงหนักไหมนี่ขนาดไม่ทะลุนะขอแค่จังหวะไม่มีอมตะขึ้นแค่นิดเดียวเห็นผลเลย เออไม่ธรรมดานะ อ่ะเดี๋ยวลองเล่นกันเป็นทีมดูบ้างนะครับ โอ้โหทีมนี้ยังโหดเลยน่าจะสู้ยากนะเพราะว่าผมจะทดสอบด้วยทีมภาคพื้นอันนี้ลองปรับมาเล่นเป็นภาคพื้นนะแต่สุดท้ายผมจะเล่นเป็นแบบบินนะอ่าเราเป็นทาง อินดี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเล่นแบบเป็นทีมนะครับอ่ะภาพรวมเราก็จะต้อง ดูข้างหลังนะครับดูข้างหลังเป็นหลักนะ นี่ครับเกมเล่นเองครับ อ่าบินไปตีครับคำว่าบินไปตีนี่หมายความว่าข้ามนะครับ skill มันข้ามนะ อ่าเดี๋ยวน้องๆจะเข้าใจผิดนะครับเออเพราะว่าพูดไปในคลิปก่อนนี้งงเลยนะว่าพี่มันไม่ใช่ตัวบินมันไม่ใช่ตัวบินแต่หมายถึงว่าท่าของมันเนี่ย อ่าท่า skill ของมันเนี่ยคือเหมือนมันลอยไปข้างหลังนะครับ นี่ นี่ครับชัดเจนนะซึ่งถ้าเกิดเป็นจังหวะที่แบบอัดป้อมอ่าสมมุติว่าเป็นจังหวะอัดป้อมแล้วเรามีตัวล้างอมตะแบบนี้เนี่ยคือโหดเลยโหดเลยนะ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมติยืนตามตำแหน่งอ่ะสมมติยืนตามตำแหน่งนะมันอาจจะยากนิดนึง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอ่ะจังหวะแบบนี้ อ่าจังหวะแบบนี้ต้องมาแล้วครับ โหนเข้าไป ฟึ้มควันขึ้นเลยทีเดียว โอ้โห นี่ไง ผมว่ามันโหดเอาเรื่องนะเอาจริงนะ อ่าด้วยตำแหน่งยืนนะครับด้วย damage ที่หนักหน่วงข้ามเดือนไปแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่ามันอาจจะ หนักอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันก็ต้องหนักลดลงอยู่แล้วนะ ด้วยความที่ว่า buff เดือนนะครับ อ่าหลังๆต้องใช้คำว่ามีผลแล้วเมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทดสอบดูนะครับอ่า buff ตีแรงเนี่ยของเดือนกับข้ามเดือนไม่ค่อยต่างกันมากนักอ่าสุดท้ายเนี่ยมันต้องไปวัดกันเรื่องของการยิงใครยิงคมกว่ากันน่ะยิงคมก็คือยิงเข้ามากกว่ากันอ่าแม่นยำ skill นะครับทั้งเกียร์ที่ใส่ทั้งค่าเดิมเป็นยังไงนะครับมีผลนะ อ่าอันนี้มันต้องวัดกันที่จุดนี้นะครับเรื่องของ damage ผมไม่ค่อยสนใจเพราะบางตัวยิงหนักมากแต่ยิงไม่เข้าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเห็นผลมากมายนักนะ อ่าทดสอบให้ดูอีกสองรอบ อ่าบินไม่เล่นบินไม่เล่นครับ อ่าโอเคเจอทีมนี้ อ่าแต่ผมจะไม่อาจจะไม่ปรับนะคือเราอยากเล่นทางอินดี้นะคือผมจะไม่ค่อยซีเรียสครับว่าแบบ เฮ้ยมันจะต้องแพ้ตั้งรับจะต้องเป็นแบบนี้อ่ะเราไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าเราจะเน้นทำคลิปให้ดูซะมากกว่านะครับ คืออย่าง พี วี พี อย่างเงี้ย อ่า ไอ ดี หกเนี่ย อ่าต้นสัปดาห์ผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วถ้าไม่ได้ทำคลิปนะ ตั้งรับเนี่ยมันลงมาอยู่ประมาณสัก อ่าต้นเพชรสามอ่าหรือว่าประมาณปลายปลายเพชรสองซึ่งมันใกล้ๆกับ ไอ ดี หลักแล้วอะ เออ ไอ ดี หลักเนี่ยต้นสัปดาห์ผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นนะมันก็จะโดนตีตกมาประมาณสักเพชรสองอ่า ไอ ดี หลักเนี่ยจะเป็นเพชรสองอันนี้เริ่มใกล้กันแล้วเริ่มจะเป็นต้นต้นเพชรสามนะปลายปลายเพชรสองนะ อ่าคือการเล่นทางบินเนี่ยมันจะช่วยได้ดีกับทีมที่เขาไม่ค่อยมีตัวกันบินดีๆประมาณนี้ คือเรียกได้ว่าเป็นเป็นการป้องกันพิเศษแต่ถ้าเกิดเขามีตัวกันบินมันก็จะง่ายเลยนะแต่ว่าผมไม่ได้ซีเรียสอย่างที่บอกเอาแบบจบลีกเพชรหนึ่งหรือ Master สามเนี่ยอันนี้ถือว่าพอใจแล้ว อ่ะดูครับมันต้องค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆนะ นี่ค่อยๆไล่ดันระยะไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวสุดท้ายมันเห็นผลเองเมื่อกี้เห็นชัดเจนนะ อ่าเจสสิก้าแสงเป็นตัวที่อมตะขึ้นไวนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่ตลอดนะ แต่ขอแค่จังหวะยิงเข้าทีเดียวโอ้โห เอาเหมือน Ranger บางตัวนะใน battle เนี่ยถ้าเกิดใครดูแรกๆนะครับมันจะมีบางตัวนะครับที่เป็นยิงกระเด็นใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยเสียเปรียบอยู่ตลอดเลยแต่พอยิงกระเด็นปุ๊บหนึ่งทีเท่านั้นปุ๊บเนี่ยมันโดนกระเด็นต่อเนื่องเลยนะคือบางที Ranger มันรอจังหวะแบบนี้แหละพอมันยิงโดนปุ๊บมันจะโดนต่อเนื่องนะอ่าจากพลิกเลยนะครับจากแบบเสียเปรียบเนี่ยกลับมาได้เปรียบฉะนั้นเนี่ยตัวทางป่วนด้วยเนี่ยมันจะแบบดีนะ แอบเสียดายนิดนึงแอบเสียดายนิดนึงนะว่าถ้าเกิดมันมี skill ป่วนพ่วงมาอีกนิดนึงนะต่อให้ไม่ข้าม ก็โหด เอออ่ะนี้น่าจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับอ่ะสุดท้ายเอามาทีมนี้ ไอ้มีบินมีบินเห็นแวบๆเออเจ้าบราวน์ใช่ไหมเอาใช่แม็กด้วยโอ้โหเอามาไม่เอานะเราจะตีภาคพื้นทดสอบนะ อ่าว่าทีมผมเนี่ย ไอ ดี หกนะครับคือจะเล่นแบบภาคพื้นก็เล่นได้ แต่ไม่เอาเราอินดี้นะครับแพ้ก็แพ้นะ เออจบเพชรหนึ่งมาจะสามพอครับ อ่าฉะนั้นน้องๆครับต้องค่อยๆศึกษาไปนะคือ Ranger มันต้องสะสมบ้างเนี่ยแต่อย่างที่เห็นนะนี่คือเห็นเลยนะครับว่า เนี่ยเดินดุยๆมาอมตะยังไม่ขึ้นนะครับ นี่ถ้ามันทะลุอมตะเนี่ยผมว่ามันมันจะโกงเลยนะ มันจะขึ้นเป็นตัว Triple S ได้เลยอ่ะ อ่าก็เลยต้องมีการกักเอาไว้บ้างแหละคือผมเข้าใจนะคือบางทีถ้ามันโหดเกินไปเนี่ยมันจะมีผลต่อการพัฒนาในอนาคตซึ่งนี้ผมบอกไปแล้วมันเป็นข้อมูลที่คุยคุยกันมานะครับว่าเฮ้ยมันมีผลอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันมีตัวอย่าง อ่าแต่ผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหานะ ก็คืออีกเกมหนึ่งนะครับซึ่งปิดกำลังจะปิดตัวใช่ไหมไม่แน่ใจนะ ยังไม่ได้ไปดูนะคือมันมีผลอยู่เหมือนกันนะต่อเรื่องของการพัฒนาต่อเนื่องนะครับ เนี่ยผมถึงบอกนะครับคือถ้าสมมติเขาออกให้ Ranger เก่งแบบโหดๆออกมาเลยแล้วอยู่ดีก็มาปรับเนี่ยผมว่าจะเสียความรู้สึกซึ่งเกมนี้การปรับมันจะเป็นการปรับตามมาตรฐานนะครับ อ่าก็คือแบบปรับเล็กๆน้อยๆนะบางตัวปรับแล้วก็ยังโหดเหมือนเดิมนะแต่บางตัวเนี่ยถ้ามันออกมานานมากจริงๆแล้วมันเก่งมากเกินไปมันก็มีชัดเจนนะแต่ส่วนใหญ่ปรับก็คือเปราะบางมากขึ้นแค่นั้นเอง อ่าแต่ภาพรวมก็คือยังดีอยู่แหละ อันนี้เห็นชัดเจนแล้วนะครับ อ่ะคลิปนี้น่าจะได้ความรู้กัน ค่อนข้างจะเยอะนะในเรื่องของการทดสอบนะว่าตัวเนี้ย skill มันโหดอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดบังคับให้มันข้ามไปอีกเนี่ยผมว่ามันจะโหดมากเกินไปนะครับฉะนั้นก็ feedback ไปได้เพราะว่าเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะ เกมตั้งรับไม่ได้นะเกมตั้งรับต้องข้ามนะถ้าเกมตั้งรับนะครับไปข้ามสองข้ามสามผมว่ามันจะโหดมากกว่านี้ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกันอ่าฉะนั้นเนี่ย feedback ก่อนแล้วใครมีตัวนี้ปั้น max ได้เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเสมอยิงแตกได้นะถ้าชนะไม่ต้องกลัวยิงทีเดียวหายแน่นอนนะครับฉะนั้นเนี่ย อ่ะคู่นี้มีคนถามเยอะผมว่าแล้วแต่ความชอบถ้าสมมติจะต้องเลือกจับ max มาสักหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าแต่ละตัวก็มีดีเป็นตัวของมันเองนะครับในลีกเริ่มต้นเนี่ยสายพลังมันจะได้เปรียบตรงที่ว่า เอ่อมันจะแบกทีมได้เลยอ่ะอ่าอย่าง ไอ ดี เก้าของผมมันต้องใช้คำว่าไอตัวเนี้ยแบกทีมเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเกิดเป็นลีกที่ต้องการตัวทำ damage แล้วเนี่ย ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะอันนี้เลือกตามความชอบแล้วกันนะเพราะถือว่ามีดีกันไปคนละแบบอ่ะคลิปนี้ทดสอบชัดเจนนะอ่ะใครจะชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่นะครับใครเปิดได้แล้วปั้น max แล้วต้องรวมกัน feedback นะครับเกมตั้งรับให้มันข้ามนะโอเควันนี้ประมาณนี้กันนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ